สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะของโปรแกรม REM ค่ะจะเป็นโปรแกรมหาค่าความสูงนะคะ ค่ะสำหรับกล้องที่เรานำมาสาธิตนะคะจะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS-202 มือ 2 ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะทำการนะคะกดเข้าไปนะคะที่ปุ่มเมนูค่ะเพื่อเข้าโปรแกรมนะคะ และให้เรานะคะกดที่ F4 ค่ะเพื่อทำการเปลี่ยนเพจหน้าจอนะคะ อันนี้นะคะเราจะมาอยู่ที่หน้า 2 นะคะให้เราเลือกที่ F1 ค่ะโปรแกรมนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราเลือกที่ F1 อีกครั้งค่ะ REM นะคะ สำหรับโปรแกรม REM นะคะจะมีรูปแบบการใช้งาน 2 แบบค่ะจะเป็น F1 นะคะ Input R.ht จะเป็นใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะและ F2 นะคะ no R.ht ตัวนี้จะไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะสำหรับคลิปนี้เราจะสาธิตแบบที่ 1 ค่ะ input R.ht นะคะก็คือใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะกดไปที่ F1 เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะตัวกล้องนะคะก็จะให้เราทำการนะคะกำหนดค่าความสูงนะคะของตัวเป้านะคะตัวนี้เราจะกำหนดไว้ที่ 1.5 นะคะ และให้เรากดที่ F4 ค่ะ Enter หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมของเราแล้วนะคะให้เราทำการกดที่ F1 ค่ะ Meet นะคะ หลังจากนั้นนะคะตัวกล้องนะคะก็จะแสดงค่า VD ออกมาให้เรานะคะจะเป็น 1.5 ค่ะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้าที่เรากำหนดไว้นะคะเสร็จแล้วค่ะถ้าเราต้องการที่จะหาค่าความสูงนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวเลนกระดกนะคะ และทำการนะคะหมุนเลนกระดกนะคะไปยังเพดานร้านของเรานะคะตัวนี้เราจะสาธิตหาค่าความสูงของเพดานร้านค่ะ ค่ะสมมติว่าเราได้ค่าความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะให้เราทำการล็อกตัวเลนกระดกไว้ค่ะ ค่าความสูงนะคะจะอยู่ที่3เมตร.11 เซนติเมตร1มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าความสูงของเพดานร้านค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะหาค่าความสูงนะคะของจุดถัดไปให้เราทำการกดที่ FHD ได้เลยนะคะ และทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม REM นะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น TKS-202 มือ 2 ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ